สค่ะ 1.2 Smart CVT Wagon คันนี้นะคะ ตัวเครื่องยนต์1,500รถออโต้ 22.23 ในเรื่องของค่าภาษีค้างชำระอยู่ที่ 1,693 บาทด้วยนะคะ วิ่งมาแค่13,000กิโลเองนะ 22.23 คันนี้เก็บบีบอยกันด้วย สภาพสวยกันเลยค่ะคุณลูกค้านำเสนอราคาพิจารณากันได้นะคะ เท่าไหร่ดีคะ
เท่าไหร่ดี
แจ้งมาได้นะ
เท่าไหร่ได้
460,000 บาทรับไหม
460,000
460,000
460,000ค่ะออนไลน์
22.23 ออนไลน์ขอบคุณมาก 2264 ราคาเปลี่ยนแล้วราคานี้ 464,000 6,000 8,000ราคา4687072ราคาเปลี่ยนนะ472,000ราคาออนไลน์ค่ะไปต่อซื้อต่อราคาได้476ราคาเปลี่ยน788082ราคาเปลี่ยนแล้วนะ482,000 4,000แล้วค่ะยังไป เปิดปี ราคาเปลี่ยน เลยนะ494,000ราคาเป็นราคา9698ทวนไหมทวนกดมา500,000 บาท 2,000 ราคายังซื้ออยู่เวลอสคันนี้ค่ะ524,000 6,000ราคา506,000ราคาเป็นแล้ว8,000ราคาเป็นราคา508,000ราคาไปต่อ10ไหม510,000 บาทราคาออนไลน์ราคาไปต่อซื้อต่อเชิญได้512,000ราคาเปลี่ยน512ค่ะตอนนี้512,000 4,000ราคาเปลี่ยนไหม514ออนไลน์แล้วค่ะตอนนี้ยังอยู่ออนไลน์อยู่นะซื้อต่อเชิญยกได้
เปลี่ยน
514,000 6,000และ8,000ราคา518ราคาเปลี่ยนแล้วค่ะ 518,020ออนไลน์ค่ะ520,000ออนไลน์นะ520,000รับเด็ก 522,000 522,000 4,000 6,000ราคาเปลี่ยนแล้วค่ะ526แล้วนะ526,000บาทรับหนึ่ง
ออนไลน์ น้ำหนึ่ง เปลี่ยน น้ำหนึ่งเปลี่ยน
8,000แล้วค่ะ30แล้วค่ะ503,000บาทราคาเปลี่ยนแล้วนะ503ล้านนะสมองสมองนะ503,000รับหนึ่ง 503,000 2 530,000 บาทลานประมูล2,000 ออนไลน์4,000ราคาเปลี่ยนแล้ว534,000รับหนึ่ง 534,000บาท2
น้ำหนึ่ง ออนไลน์ น้ำหนึ่ง
534,000บาทออนไลน์36,000ราคาเปลี่ยนแล้วค่ะ536ราคาตอนนี้ยังไปต่อได้อยู่นะ536,000บาทรับหนึ่ง
น้ำหนึ่ง
530,000รับ2 536,000 8,000ราคาเปลี่ยนแล้วค่ะ538แล้วนะคะ538,000บาทรับหนึ่ง
น้ำหนึ่ง
538,000 40ออนไลน์ค่ะ540,000รับหนึ่ง 540,000บาท2 540,000บาทออนไลน์นะ30108นะ540,000บาทออนไลน์
น้ำหนึ่ง สอง
นับ 2,000 542นะลูกค้าลานะตัดสินใจให้เร็วกว่านี้เลยนะ542,000เดือนอย่าพลาดโอกาสไปสู้ได้กดต่อค่ะ542,000
น้ำหนึ่ง
2 542,000บาทลานประมูลนับ ออนไลน์4,000ที่ออนไลน์544,000รับเด็ก 544,000รับสองซื้อต่อยกมา544,000บาทหมายเลข30108
น้ำหนึ่ง สอง
544,000บาท นับ3ขายค่ะ
544,000 บาททั่วไลน์ไปหมายเลข30108 30108ประมูลได้ไป 544,000 บาทขอบคุณคุณลูกค้าไลน์ค่ะ